ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
โอเคครับผม สวัสดีครับ ช่อง tenThousand Hours นะครับ ก็อยู่กับ Darkest Dungeon week ที่ 79 แล้วนะครับ week นี้ก็ ไม่มีอะไรยังคงต้องฟาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยวเวลน่าจะพอดี 70 นะครับ แล้วก็ บอสตัวที่ 2 จะโผล่ ซึ่งบอสตัวที่ 2 เนี่ย จริงๆมันต้องใช้หมาสู้นะครับ แต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่ามันเวลจะพอดีไหม ผมใช้เซตเดิมสู้เลยนะครับ เพราะว่า มันจะได้ต่อเนื่องของเคิร์งก็ไม่ต้องถอด แต่ว่ามันบวก strength 30 ซึ่งเรามีทั้ง 2 คนนี้อยู่ไม่น่าจะต้องห่วงอะไรนะครับ ต่อสู้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ลงก็ลงด่านเดิมนะครับ แต่รอบนี้เป็นไปหยิบของกลับมานะครับ จริงๆลงนี้ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่า 1 คือเก็บเวลด้วยแหละ แล้วก็ 2 คือบอสตัวต่อไปไอตัว Flash เนี่ย มันไม่ได้เน้น damage เท่าไหร่นะครับ เน้นการโดนตอดนะ ใช้ bleed ใช้ blight อะไรเงี้ยตอดนะครับ ก็เลย ลงนี่แล้วกัน ก็ได้อีเวนต์เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นซื้อของฟรี เดี๋ยวรอบหน้าของ ใช้กันไม่หวั่นไม่ไหว <laughs> โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ วอร์เรน ตีเวนอม เมดิซินอลสัก2 อันพอ กุญแจสัก2 อันนะครับ Holy Water คบเพลิงเยอะหน่อยครับ เผื่อวน อาหารอีกนิดนึง ผ้าพันแผล ขั้นกลางผมว่าพวกพิษอะไรมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปหยิบอะไรมาเพิ่มด้วยก็เลย แค่นี้แล้วกัน อาหารพลั่ว โอเคครับ ลุย
Even the fiercest beast will lay down when it is not eaten. Steal their food.
ผมควรไปข้างล่างก่อน ให้จบนะครับ แล้วบนนี้ค่อยวนมาไม่มีปัญหา กับดักเยอะมากเลย แปลกใจดี นิสัย นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
เกาหน่อยมะ ไม่มีอะไรก็ไม่ไปนะครับ ออกขวายาวๆแล้วก็ เนี่ยกับดักเยอะมากเลยรอบนี้ เอ้ย อะไรวะกุ๊ก
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
อ๋อ โอ้โห ผิดคนครับ ใช้ผิดคนในการปลดกับดัก
Packs laden with loot are often low on supplies.
รถแรกแจกแถมอยู่นะ มีอะไรแปลกๆละ
The ground quakes.
มา บุชคัตโอเค ยังแรงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
Diminish.
ตายซะ <laughs> พลาดครับ ไปดึงมันมาทำไม <coughs> รับอีกทีก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะลดสเตรสนะครับ
The blood quickens. The wounds of war can be healed, but never hidden.
คุก is hurt hurt ใช่ 2 โอเค โอเค เยี่ยม
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
จริงๆน่าจะฟันก่อนเนาะ ช่างมันเถอะครับ ตัดสินใจไปแล้ว มา โอเค พอดีให้ตายนะครับ แล้วก็ จะได้ฮิวได้อะไรหน่อย
Great is the weapon that cuts on its own. The match is struck. A blazing star is born.
เอา โอเค ด็อกทรีต้องไปแล้วล่ะ นี่ต่างหากของแท้
A handsome reward for a task well performed.
ก็ตรงนี้นะครับ Holy Water แล้วก็ กุญแจแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้เปิดอะไรอีกละ อีกอันนี้สิ แทนกองเงินได้อยู่ นี่เผื่อไว้หาอาหารเพิ่มนะครับ อย่างอื่นก็ยังสำคัญ โอเค ตามนี้ ตึงตะระรึงตึงตึง โอ้โห เยี่ยม เบาๆก่อนเด้อ ขอฮิวก่อนเด้อ ดีมาก อืม
Devastating blow. Press this advantage. Give them no quarter.
อืม
A slow death. Unforeseen.
อย่า
Unforgiving.
โอ้โห <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยนะครับ ที่เหลือยังจำเป็นหมดนะครับ และยังต้องหยิบเจ้านี่มาอีก Portrait ก็สำคัญ ก็เอาเครสออกก่อนนะครับ
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
ต้องเอา โอ้ portrait เยอะดีอะ เอาเงินออกแล้วกันนะครับ ถามใครล่ะ <laughs> มั่นใจไหมว่าอาหารพอ เงินก็ยังต้องใช้นะครับ portrait ออกแล้วกัน มา ดีออกไป ดีเริ่มใช้น้อยนะครับ portrait กลายเป็นสำคัญกว่า
Continue the onslaught.
เยี่ยม
Destroy them all.
Destroy them all. โอเค
The wounds of war can be healed, but never hidden.
ดีครับ
Maintain the offensive.
<laughs> ทำได้เท่านี้แหละ เสียดายเหมือนกัน แต่ทำอย่างไรได้ แทร็ปอีก
Carelessness will find no clemency in this place.
ถ้าให้โชคดีก็เดินซ้ายนะครับ แล้วก็ หวังให้มันไอ้ สเกลนะครับ มันยากตรงนี้แหละ เพราะว่า มันจะอยู่บนทางเดินได้ด้วยนะครับ อ้าว โอเค อ้าว อยู่นี่พอดีครับ โอเค อย่าพึ่ง ขอสำรวจหน่อย จะเอาของกลับ
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
จัดไป
A death by inches.
โอเค
Destroyed.
Holy Water เหรอ
This expedition at least promises success.
เอามา จะนอนหน่อยนะครับ เผื่อได้อีเวนต์ฆ่างูของเจ้านี่นะครับ
A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors.
โอเค 3 3 2 ครบพอดี อ๋อ ให้เพื่อนนะ งั้นไม่เป็นไร โอเคครับ มา เกิดเหตุการณ์หน่อย โอเคเยี่ยม
The way is lit, the path is clear.
We require only the strength to follow it. Horrifying memory.
กันไบรท์
Brought back into the spotlight by a tortured mind.
โปรเทคเยอะ ทีละตัวครับ โอ้โห ไอเวลเอ้ย โอ้โห กาดให้กันแล้วนะครับ
Dazed, reeling, about to break.
มึงไม่เคย เกรงใจชุดพี่แกเลยนะฮะ ไม่มีอะไรแก้ได้ด้วยเนี่ย เบรกการ์ดก่อนแล้วกันครับ ไม่มา เจสเตอร์ทำไมช้าวะรอบนี้ <laughs> ปกติมึงไวไวเพื่อน ทำอะไร หิวตัวเอง อ่ะ โอเค ถ้ามึงหิวตัวเองได้ กูตีคนอื่นก่อนแล้วนะ ไม่มียาแก้เลยนะครับ ยาแก้
My evidence surges as the enemy crumbles.
<laughs> มาหนึ่งศพ Snake Bite ต้องฮิวนะครับ พาราลิสคือทำอะไรอ่ะ สตัน โอ้โหเฮีย ไม่ได้เอายาแก้มาเลยครับ
Perched at the very precipice of oblivion.
โอ้โห อดครับ อด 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 โอเค ตามนั้นครับ
Our supplies are replenished. The soldiers will feast tonight.
20,000 ขึ้น5แล้วนะครับ เจสเตอร์ขึ้น5 โอเค ฆ่าไม่ทันครับตัว damage ไม่มี ก็คงไม่เจอแล้วมั้งมันน่าจะต้องเจอในตอนเป็น veteran ก่อนนะครับ อันนี้เราเป็นแชมเปี้ยนไปละ โอเค ตามนั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกัน week หน้าคือ week 80 ละ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ